ฉันชื่อดำดงนามสกุลกระหลิมดำดงกระหลิม โดนผลักตกลงมหาสมุทรแปซิฟิก
มีอะไร
นี่ถ้ำนักราชนะเขากำลังเล่นเปตองกันอยู่
มันเล่นยังไงเปตองอ่ะ
เคยเล่น
ผายโง่ ไม่ได้เรียกเปตอง
เรียกอะไร
สนุก
เกิดพอตกลงไปคือว่าตุ๊บลงไป ยังไม่ตายนะยังหายใจลุยลินอยู่ นาคราชเขาก็เลยไปเรียกรถโรงพยาบาลมาให้เราที่สำคัญอะนาคราชเขาบอกนี่ดำดงเอ้ยเองอะนะเป็นคนสวยมาก เขาพูดอย่างนี้จริงๆ
มีลายพญานาคไหม
เขาไม่ได้เล่นไลน์
เล่นอะไร
เขาเล่นไอจี เขาไม่ตอบแชทนะ
ทำไม
ทำมันดิ คิดว่าจะรอดเหรอ ฮะ คิดว่าจะรอดหรือ อย่านะ
ตีด้วยโป้งเหน่ง อย่าเข้ามา
อย่า
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
อย่ามาถูกเนื้อต้อง
เอา
อย่ามาถูกเนื้อต้อง
เอาวิ่งเลย
ไม่ของเรา
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
คนเรา
ไม่ใช่
เอามา ไม่ใช่ของเธอ
เอาไป
ไม่เอา
คุณสอนราม
เฮ้ย
ไปปิดเอ้ย
เอ้ยเอาแล้วเอ้ย
โอ้ย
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 เอาแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เอาเฮ้ย โอ้โห เอาแล้วเฮ้ยโดนอะไรเข้ามานั่นน่ะ เฮ้ย
เป็นไรอีดง
เสียนตำ
เรียนตามตูด
เสียนตำน้องแคบหมู
จะลืมชื่อน้อง
เหรอ
โอ้จุกคือว่า
ฮะ
เสียนมันไปคาอยู่ในแคบหมูเนี่ย
ถุงไหนไปดูดิถุงไหนเออ
อย่า ถุงเนี่ย
ว่าจะกลับไปกินแต่กูไม่กินนะ
กูอยากจะขย้อนออกมาให้หมดเลยที่กินไปเมื่อตะเกีย
กลัวโดนเสียน พี่กลัวโดนเสี้ยนกันเหรอ
เรากลัวเหม็นกลิ่นแคบหมู
พี่แคบหมูไม่มีกลิ่น
มี มันจะหืนหืน
เอางี้เดี๋ยวหนูเปลี่ยนชื่อก็ได้พี่จะได้กินแคบหมูกันได้เหมือนเดิม
เออชื่อว่า
น้ำพริกหนุ่ม
กะกลับบ้านไปก็จะขยำข้าวกินซะหน่อย
อะไรเนี่ย
หนูเป็นเนื้อคู่เขา
อยู่ๆก็มาไล่ปั้มเขา
แล้วเขาจะวิ่งหนูเธอหนิงวิ่งหนี
ตัว อะไรพูดอะไร
วิ่งหนีหนี วิ่ง
ก็จะไม่วิ่งหนีได้ไงหน้าประหลาดพิลึก
ประหลาด
พิกลขนาดนี้
พี่กลเรื่องอะไร
ผิดมนุษย์มนา
ไม่ผิด
เหมือนสัตว์ประหลาด
ไม่เหมือน ไม่เหมือน อย่ามาพูดมาก
เออหน้าแบบนี้แสดงว่าบาปเยอะเนี่ย
พี่ตะกแตนกับรถด่วน2 ถุงพี่
เขาไม่ได้มาขายตั๊กแตนทอด
เอาเหรอ
เขาเป็นคนในคณะเรานี่แหละเพื่อน มึงจำไม่ได้เหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
เนี่ยคุณศรรามไง
มึงก็ไม่น่าชื่อนี้เลยว่ามันเสียชื่อเขา
นะผมเล่นลิเกไม่ถนัดเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ผมนั่งประคองตั๊กแตนน้าอยู่
มันไม่หลุดหรอก
ไหนๆก็มาแล้วโชว์สักเพลงสิล่ะ
คนที่ไม่จะอะไรเนี่ย อันนั้นมันตั๊กแตนชลดา แม่เล่นเข้ากันดีจ้ะ
เอ้ย ไหนๆก็ขออีกเพลงหนึ่งได้ไหม
อืม
อะไรนะ
ขอเป็นคนขาด้วน
เขามีแต่ขอเป็นคนถัดไป ขอเป็นคนถัดไป
เออแล้วขาด้วนมึงไม่ใช้ถัดไปเอาเหรอ
อุ้ย อ่ะมาเอามาที่มา มาที่
จะไปถัดให้ไปถึงหน้าวัดเลยป่ะ นี่เธอเป็นใครมาจากไหน
ก็เป็นคน
ไหนเล่ามาสิฉันจะได้รู้
ฉันชื่อดำดง
ชื่อดำดง
ใช่หนูชื่อดำดง
แล้ว เรื่องราว
นามสกุลอะไร
นามสกุลกระหลิม ดำดงกระหลิม แล้วฉันน่ะ
เป็นไง
หนูอะใช้ชีวิตปกติเลยนะ
ปกติเลย
สักวันหนึ่งหนูโดนผลักตกลงมหาสมุทรแปซิฟิก
มึงโดนผลักตกมหาสมุทรแปซิฟิก
แปซิฟิก
แปซิฟิก
เออ
แปลฟิสิกส์
แป ซิฟิก
แปซิฟิก
แปซิฟิก แล้วที่นี่นะพี่นะหนูตกลงไปที่นี่ใต้แปซิฟิกมีนี่ด้วย
มีอะไร
มีถ้ำนาคราช
<laughs>
จริงเขากำลังนะเขากำลังเล่นเปตองกันอยู่ กำลังโยนเปตองให้ม่วนเลย
นาคราชเล่นเปตอง
ใช่ถูก และทีนี้
มันเล่นยังไงเปตองอ่ะไหนสาธิตให้ดูดิ
เคยเล่น
หายโง่ ไม่ได้เรียกเปตอง
เรียกอะไร
สนุก
เออ
เออ คนเล่นเขาก็ชอบเล่นเนี่ยสนุก
มั่วจริงๆกีฬานี่เขาเล่นเป็นทีม
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรเล่นเป็นทีม
ไม่เป็นไรปล่อยพญานาคเข้าไปให้เขาเล่นไป แล้วเธอขึ้นมาได้ยังไงเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ไม่ใช่แล้วนะคะล่ะเขาเกิดพอตกลงไปคือว่าตุ๊บลงไป ยังไม่ตายนะยังหายใจลุยลินอยู่ นาคราชเขาก็เลยไปเรียกรถโรงพยาบาลมาให้เรา
จริงเหรอ
เขาไปเอาออกซิเจนมาเอาออกซิเจนมา
อ๋อมันเป็นเมือง มันเป็นเมือง
เขาก็ PCR เรา ฮึบฮิบฮิบฮิบ โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
มีฮิปฮอปด้วย
เขาบอกว่านี่อยู่ในแปซิฟิก
นี่กูถามจริงๆนะมึงนั่งฟังมันได้ยังไงเนี่ย กูนี่งงตั้งแต่พญานาคเล่นเปตองแล้ว มึงยังจะฟังมันอีก
กูว่าเชื่อมันแหละ
นี่แล้วที่สำคัญอะนาคราเขาบอกนี่ดำดงเอ้ยเองอะนะเป็นคนสวยมาก
โอ้
เขาพูดจริงๆบอกมือไอ้ว่าเองอะนะเป็นคนสวยมากเลยนะเขามองนี่มอง
มีนี่ป่ะมีลายพญานาคไหม อยากเห็นหน้าพญานาคจังๆเลยเนี่ย
เขาไม่ได้เล่นไลน์
พญา เล่นอะไร
เขาเล่นไอจี แต่เขาไม่ตอบแชทนะ
ทำไม
ช่างมันที ไม่ได้นึก
สนุกกันละพวกเราเริ่มเอาพญานาคมาเล่นกันแล้ว
ทีนี้เขา
พญานาคลิเกยังไง
พญานาคลิเก
ที่เขียนหน้าเหมือนแมวนะ
ใช่ บางวันก็เหมือนแมว บางวันก็เหมือนเพนกวิน
แล้วยังไงแล้วมาส่งได้
แล้วทีนี้บอกนี่ดำดงเอ้ยนี่เอางี้นะเดี๋ยวส่งขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวไปตามหาผู้ชายไปตามหาเนื้อคู่แต่ว่าเนื้อคู่ถ้าโดนตัวดำดงแล้วนะ เขาห้ามคันนะ ถ้าผู้ชายคนไหนไม่คันนะคนนั้นก็คือเนื้อคู่ แล้วพูดจริงแล้วพี่ก็ไปดีเธอคนเดียวเขาไปเจอสองคนนี้ก่อนไอ้สองคนนี้คันเป็นหมาเกาหมัดเลยจริง
คันกันหมดเลย
จริงนะพี่ครับฝ่าบาท
คันหมดคันจริง
พระองค์คันนะเปล่า เขาโดนตัวแล้วไม่คันน่ะ
คันนิดนึง
ฮะ
ไม่ต้องมาคันนิดนึงหรอไม่ทันแล้ว
เอาแบบนี้แล้วกันสิ่งที่เธอเล่ามาเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงแล้วฉันจะไปถามใครได้ เธอรู้จักเขา300ยอดไหมล่ะ
ฮะรู้จัก
รู้จักเขา 300ยอด เอาแบบนี้ถ้าเธออยากแต่งงานกับฉัน เธอไปหาพานทองที่เขา300ยอดมาให้ฉันก็แล้วกัน
ได้
ฉันให้เวลา3 วันถ้าเธอหาไม่ได้ฉันสอนสิงห์นี่แหละจะยอมแต่งงานด้วยเลย
เราไปก่อน
ไอ้ที่พูดเมื่อกี้เขียนลงไปด้วยนะ
พูดอะไร
ที่พูดเมื่อกี้
อะไรถ้าเกิดว่าไม่เขียนน่ะ
ไม่ไป
คอยได้จับพระบาท
ที่พูดไว้ต้องเขียนลงไปด้วย
เขียน
ไม่ได้ไง เดี๋ยวมันลงไป
ไม่ต้องมาอันนั้นน่ะ
เรียกระวังเขียนลงมา ทางผ่านทองเดี๋ยวไปนะ นี่น้องไม่ไปเดี๋ยวแบบพี่ อยู่ว่าแล้วคนที่นี่ตายแน่ลงไปเลยก็โอ้แล้วน้องนางเอ๋ย
200เหมาทั้งหัวเลยไป
โอ๊ย ไม่ได้มาขาย
คนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่นั่นเอาเป็นว่าอาฉันยอมเขียนก็ได้
แกใจ ยอมเขียนไปก่อน
นายแฉะ เขียนตามที่เราพูดนะ
เขียนดีๆยิ้มยิ้มด้วยเวลาบอกให้เขียนอ่ะ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขา300ยอด
ดีๆดีๆให้เต็มใจหน่อย
ภายใน3 วัน ก็เต็มใจเนี่ย
แล้วจะกระแทกเสียงทำไมล่ะ
พูดปกติ
พูดดีๆพูดดีๆไม่ใช่ว่าจะมาพูดกระแทกเสียงกันมันประชด
ก็พูดปกติ
พูดดีๆจะ
ไม่ได้ใส่อารมณ์เลย
แล้วเขาเถียงกันมึงเขียนทำไม
ใส่อารมณ์ด้วย
เขาเถียงกันอยู่
พูดปกติ
อย่ามาพูดตอนทำงานสิฮะ
ลบเลยลบเลย
ลบเลย
กลับด้านกลับด้าน กลับด้าน เริ่มใหม่
อย่างนี้เนี่ย
โอ้โห ไม่เขียนยาวขนาดนี้เหนื่อยวะ อ่านเรียบร้อยแล้วอ่านดูสิ
ยังไม่ดูที่เขาเขียนอะไรมือเขาสวยไหม
มึงทำอะไรเนี่ย
พระทับตา
รีบไปแล้วรีบมา
รู้แล้ว
ดูที่ว่านางดำดง